ประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ ประกาศจากกระทรวงแรงงานเกี่ยวกับการกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อป้องกันการแย่งอาชีพคนไทย และรักษาความสมดุล ในตลาดแรงงาน ประเทศไทยเปิดให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในบางกลุ่มอาชีพ กระทรวงแรงงานจึงได้ออกประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราชกิจจานุเบกษา ไม่ให้คนต่างด้าวเข้ามาประกอบอาชีพ โดยระบุชัดเจนว่างานประเภทใดที่ห้ามคนต่างด้าวทำ แบ่งออกเป็นสี่บัญชีหลักดังนี้ บัญชีที่หนึ่ง งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด หนึ่ง งานแกะสลักไม้ สอง งานขับขี่ยานยนต์ หรืองานขับขี่ยานพาหนะ ที่ไม่ใช้เครื่องจักรหรือเครื่องกลในประเทศยกเว้นงานขับขี่เครื่องบินระหว่างประเทศ หรืองานขับรถยกฟอร์คลิฟต์ สาม งานขายทอดตลาด สี่ งานเจียระไนหรือขัดเพชรหรือพลอย ห้า งานตัดผมงานดัดผมหรืองานเสริมสวย หก งานทอผ้าด้วยมือ เจ็ด งานทอสื่อหรืองานทำเครื่องใช้ด้วยกกหวายปอฟางไม้ไผ่ พืชหญ้าขนไก่ ก้านทางมะพร้าวเส้นใยลวดหรือวัสดุอื่น แปด งานทำกระดาษสาด้วยมือ เก้า งานทำเครื่องเขิน สิบ งานทำเครื่องดนตรีไทย สิบเอ็ด งานทำเครื่องถม สิบสอง งานทำเครื่องทองเครื่องเงินเครื่องนาค สิบสาม งานทำเครื่องลงหิน สิบสี่ งานทำตุ๊กตาไทย สิบห้า งานทำบาตร สิบหก งานทำผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมด้วยมือ สิบเจ็ด งานทำพระพุทธรูป สิบแปด งานทำร่มกระดาษหรือผ้า สิบเก้า งานนายหน้าหรืองานตัวแทนยกเว้นงานนายหน้าหรืองานตัวแทนในธุรกิจการค้าหรือการลงทุนระหว่างประเทศ ยี่สิบ งานนวดไทย ยี่สิบเอ็ด งานบุหรี่ด้วยมือ ยี่สิบสอง งานมัคคุเทศก์หรืองานจัดนำเที่ยว ยี่สิบสาม งานเร่ขายสินค้า ยี่สิบสี่ งานเรียงตัวพิมพ์อักษรไทยด้วยมือ ยี่สิบห้า งานสาวหรือบิดเกลียวไหมด้วยมือ ยี่สิบหก งานเสมียนพนักงานหรือเลขานุการ ยี่สิบเจ็ด งานให้บริหารทางกฎหมาย หรืออรรถคดียกเว้นงานดังต่อไปนี้กงานปฏิบัติหน้าที่อนุญาโตตุลาการ ของานให้ความช่วยเหลือหรือทำการแทนในการดำเนินกระบวนการพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการ ในกรณีที่กฎหมาย ซึ่งใช้บังคับแก่ข้อพิจารณาโดยอนุญาโตตุลาการนั้นมิใช่กฎหมายไทย บัญชีสอง งานห้ามคนต่างด้าวทำ โดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำงานได้ตามข้อตกลงระหว่างประเทศ หรือพันธกรณีที่ประเทศไทยมีความผูกพันภายใต้บทบัญญัติของกฎหมาย หนึ่ง งานควบคุมตรวจสอบปฏิบัติงาน หรือให้บริการทางบัญชียกเว้นงานดังต่อไปนี้กงานตรวจสอบภายในเป็นครั้งคราว ของานตามข้อตกลงระหว่างประเทศ หรือพันธกรณีที่ประเทศไทยมีความผูกพัน โดยที่สภาวิชาชีพ เป็นผู้ให้การรับรองคุณสมบัติ สอง งานในวิชาชีพวิศวกรรมสาขาวิศวกรรมโยธาที่เกี่ยวข้องกับงานให้ความปรึกษา งานวางโครงการงานออกแบบ และคำนวณงานควบคุมการก่อสร้าง หรือการผลิตงานพิจารณาตรวจสอบงานอำนวยการ ใช้จัดระบบวิจัย ทดสอบยกเว้นเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ วิศวกรรม และวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมตามข้อตกลงยอมรับร่วมคุณสมบัตินักวิชาชีพของอาเซียน เอ็ม อาร์ เอ รวมทั้งข้อตกลงระหว่างประเทศอื่น ที่เกี่ยวกับการให้บริการวิศวกรรมข้ามแดน หรือผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมสาขาวิศวกรรมโยธาตามกฎหมายว่า ด้วยวิศวกรรม สาม งานในวิชาชีพสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานศึกษาโครงการงานออกแบบงานบริหารและอำนวยการก่อสร้างงานตรวจสอบ หรืองานให้คำปรึกษายกเว้นเป็นผู้ประกอบการวิชาชีพ สถาปัตยกรรม และวิชาชีพ สถาปัตยกรรมควบคุมตามข้อตกลงยอมรับร่วมคุณสมบัตินักวิชาชีพของอาเซียนด้านบริการสถาปัตยกรรม เอ็ม อาร์ เอ รวมทั้งข้อตกลงระหว่างประเทศอื่น ที่เกี่ยวกับการให้บริการสถาปนิกข้ามแดน จากสถาปนิก หรือผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรมควบคุมตามกฎหมายว่าด้วยสถาปนิก บัญชี สาม งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ โดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำงานฝีมือหรือกึ่งฝีมือนั้นได้ก็แต่เฉพาะงานที่มีนายจ้าง หนึ่ง งานกสิกรรมงานเลี้ยงสัตว์งานป่าไม้ หรืองานประมง สอง งานช่างก่ออิฐงานช่างไม้หรืองานช่างก่อสร้างอาคาร สาม งานทำที่นอนหรือผ้าห่มนวม สี่ งานทำมีด ห้า งานทำรองเท้า หก งานทำหมวก เจ็ด งานประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย แปด งานปั้นหรือทำเครื่องปั้นดินเผา บัญชี สี่ งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ โดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำงานนั้น ได้ก็แต่เฉพาะงานที่มีนายจ้าง และได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่า ด้วยคนเข้าเมืองภายใต้บันทึกความตกลงหรือบันทึกความเข้าใจที่รัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศ หนึ่ง งานกรรมกร สอง งานขายของหน้าร้าน